เสียงดีต่อสุขภาพกายและใจคุณยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหวายมาสอนคลาสที่ชื่อว่า Sound Therapist Academy ค่ะ ก็พานักเรียนนะคะมาเรียนศาสตร์ของคลื่นเสียงค่ะ โดยใช้ศาสตร์ที่ชื่อว่า Himalayan Art of Sound Healing and Quantum Therapy ได้ยินเสียงไหมนี่ทุกคนเขาอยู่ในห้องนี้กันอยู่นะ เดี๋ยวหวายจะพาเข้าไปดูค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของคลาส Advanced นะคะ ก็หนึ่งอย่างก็คือคุณจะได้รู้นะคะว่าคลื่นเสียงมันมีบทบาท แล้วมันช่วยให้ร่างกายและสุขภาพเราแล้วก็จิตใจเราดีอย่างไร คุณจะรู้ประวัติที่มานะคะของไอตัว Himalayan Bowl ค่ะว่าประวัติมันมาอย่างไร วัตถุก็คือmaterial ที่ใช้ยังไง แล้วเมื่อตีอะค่ะมันดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร มันไปทำกระบวนการไหนนะคะ ให้ร่างกายเราดีขึ้น มันทำให้เรามีสุขภาพดีทั้งกายและใจได้อย่างไร เพราะว่ามันเป็นน้ำในร่างกายของเราค่ะ อันนี้จะบอกเลยนะว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันทำให้น้ำในร่างกายที่ไปอยู่ประมาณ 70 ถึง 80% น้ำในร่างกายของเรามีโมเลกุลมีผลึกที่สวยงาม เมื่อโมเลกุลผลึกที่สวยงามแล้ว มันก็จะทำให้เกิดสารแห่งความสุขค่ะ และสารแห่งความสุขตัวนี้นี่เองนะ มันจะทำให้ เรามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ ตอนนี้อยู่ในข้างนอกนี่แอบมาอัดคลิปนะ ข้างในเขากำลังซ้อมเล่นกันอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปดูไหมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็นี่เลย
ฟูมูลเขาจะมีสัญลักษณ์พิเศษ
สัญลักษณ์เหรอคะ
ตรงนี้ค่ะ
มันไม่ยากนะแต่มันไม่ง่ายนะ
มันไม่ง่าย ดูเหมือนไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ
จบแล้วนะคะกับคลาส Sound Therapist Academy ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นนักบำบัดด้วยคลื่นเสียงแถมยังได้เงินนะ มีความสุขในทุกๆวัน ทัก LINE OA นะคะ และ ID ก็คือ @minimstudio สนใจทักมานะ แล้วเจอกันค่ะ